유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรหลังบ้านทุกคนครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ผมก็เจออีกหนึ่งปัญหานะครับจริงๆก็มีมานานแล้วพอดีผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา นำเสนอเกี่ยวกับปัญหาหนึ่ง ในการเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติกนะครับ คือในบ่อพลาสติกเนี่ย ที่ผมใช้เนี่ยเป็นกระมังเป็นอ่างเปลผสมปูนความสูงมันแค่ยี่สิบกว่าเซนเนาะ ทีนี้ ปริมาตรน้ำปริมาณน้ำที่ใส่เนี่ยมันก็จะ ได้ไม่เยอะถูกต้องไหมฮะ ก็จะมีปัญหาเรื่องปลาเนี่ยกระโดดออกจากอ่างนะครับ เห็นเห็น อพอกะได้ใช่ไหมฮะว่าความสูงมันเท่าไหร่เนาะ ผมใส่น้ำสูงแค่ห้าเซนติเมตรเองฮะปัจจุบันผมเดนน้ำออกเหลือแค่นี้นะฮะ ปัญหาคือปลาฮะเนี่ยฮะ คือตัวที่กระโดดออกจากบ่อครับ เนี่ย ตัวนี้ครับแล้วก็ตัวนี้อาจจะมืดหน่อยนะ ก็จะ เห็นว่าตายนะครับ แล้วก็จะมีตัวอื่นๆอีกที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ เนี่ยฮะ แอบโดดออกมา เห็นไหมฮะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา นะครับ เนี่ยสี่ตัวแล้วครับเนี่ย ที่กระโดดออก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าออกตอนไหนนะครับ น่าจะออกช่วงเช้าๆหรือช่วงกลางดึกก็ไม่รู้นะพอดีเมื่อเช้าผมไม่ได้ดู นะเพื่อน พอออกมาก็ ตายนะครับเราไม่เห็นนะครับมีบางตัวที่จับทันนะมีตัวโตตัวนึงครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับท่านเพื่อนเห็นเนี่ยที่เป็นเงาดำๆเนี่ยฮะ ผมจับคืนได้แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับหนึ่งตัวนะครับ วิธีการของผมคือผมเดรนน้ำออกให้เหลือแค่นี้สูงห้าเซน นะครับ ก็คอยดูว่า ครั้งต่อไปจะกระโดดอีกหรือไม่นะครับ แต่สำหรับปัญหานี้จะไม่เกิดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใส่ในกระชังเลี้ยงปลาที่เป็นกระชังบกที่มีขอบแบบว่าตะข่าย สูงขึ้นมานะครับ ประมาณสัก เกินห้าสิบเซนน่าจะกระโดดไม่ไม่พ้น นะครับ ก็นี่คืออีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับการเลี้ยงปลาดุกนะครับก็ อยากฝากเพื่อนๆไว้นะฮะใครที่มีปัญหาก็รบกวนนะครับแชร์วิธีแก้มาด้วยนะครับ พอดีผมยังคิดไม่ออกครับว่าจะทำยังไงดีจะทำเป็นแบบ ที่ปิดหรือว่าทำเป็นตาข่ายสูงขึ้นมา อันนี้ฝากเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับใครที่เจอปัญหาเดียวกัน นะครับพอดีผมคิดจะขยายไปอีกสองบ่อนะครับเลี้ยงเป็นเพิ่มอีกสอง สองรุ่นนะครับ ก็อาจจะขยายเดือนละหนึ่งรุ่นนะครับก็จะไล่เรียงกันสามเดือนพอดี นะเพื่อนๆ เนาะ นี่ก็เป็นปัญหานะฮะก็ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนก่อนครับสวัสดีครับ